ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการติดตั้งมิเตอร์เข้ากับหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าและ DTU Pro เพื่อติดตั้งระบบการจัดส่งออกกำลังไฟฟ้าแบบ3เฟสให้เสร็จสมบูรณ์ ระบบจัดการส่งออกกำลังไฟฟ้าเวอร์ชันปรับปรุงใหม่จะช่วยพัฒนาความแม่นยำในขณะเดียวกันก็ปรับปรุงขั้นตอนการติดตั้งให้เป็นไปได้ง่ายขึ้น โปรดอ่านข้อมูลทางเทคนิคสำหรับข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ก่อนที่เราจะเริ่ม โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่ากล่องกระจายกำลังไฟฟ้าปิดอยู่ และมีเพียงช่างเทคนิคที่ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างเหมาะสมแล้วเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ทำการติดตั้งและเดินสายไฟ ในระหว่างกระบวนการติดตั้ง เราจะใช้ขั้วต่อ Hoymiles DTU Pro มิเตอร์ไฟฟ้า 3 เฟส ยี่ห้อชิ้น รุ่น DTSU 666 คีมย่ำหางปลา คีมปอกสายไฟ ไขควง4แฉก ไขควงปากแบน สายเคเบิล RS 485 สายสุ่มวัดค่าแรงดันไฟฟ้า ขั้วปลายสายไฟหุ้มฉนวน และบันทึกข้อมูลทางเทคนิคในการจัดการส่งออกกำลังไฟฟ้าของระบบ Hoymiles Microinverter System นอกจากนี้เพื่อทำให้เลือกได้ง่ายขึ้น Hoymiles ได้พัฒนามิเตอร์และมีให้เลือก 3 แบบ ทุกแบบมีหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าติดตั้งมาด้วย มีสัญลักษณ์บนเครื่องในการเรียงลำดับการเชื่อมต่อและการเดินสาย ก่อนที่เราจะเริ่มทำการติดตั้งมิเตอร์ เราต้องยืนยันตำแหน่งของการติดตั้งมิเตอร์ก่อน เนื่องจากแพลตฟอร์มเฝ้าติดตามจำเป็นต้องใช้ข้อมูลฝั่ง grid เพื่อช่วยให้ DTU สามารถควบคุมกำลังไฟฟ้า output ของไมโครอินเวอร์เตอร์ได้ ในวิดีโอนี้จะแสดงวิธีการติดตั้งมิเตอร์จากฝั่ง grid และเราพร้อมที่จะสาธิตแล้ว ก่อนอื่นให้ติดตั้งมิเตอร์บนราง ในขั้นตอนนี้คุณจำเป็นต้องคลายเกลียวสกรูของตัวหนีบ Snap Fit ที่ยึดอยู่ด้วยไขควง แล้วดันไปด้านซ้ายสุด เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการวางมิเตอร์ ไขตัวหนีบให้แน่นหลังจากที่วางมิเตอร์ลงไปแล้ว ตอนนี้เราจำเป็นต้องกำหนดจุดเชื่อมต่อระหว่างมิเตอร์และกล่องกระจายไฟ ตัวอย่างเช่น สายสุ่มวัดค่าแรงดันไฟฟ้า จากรูปภาพ เราจะเห็นว่าพอร์ต 3 6 9 10 บนมิเตอร์นั้นเป็นพอร์ตของสายสุ่มวัดค่าแรงดันไฟฟ้า ซึ่งเชื่อมต่ออยู่กับเฟส A เฟส B และ C ตามลำดับ พอร์ต 10 เชื่อมต่อกับสาย N กรุณาอย่าสลับสายไฟเหล่านั้นในขั้นตอนของการติดตั้ง จากนั้นให้วัดและตัดสายไฟตามความยาวที่เหมาะสม ปอกสายไฟและทำการเชื่อมต่อให้สอดคล้องกับระบบไฟฟ้ามาตรฐาน หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้แล้ว ให้เชื่อมต่อมิเตอร์เข้ากับเบรกเกอร์ไฟฟ้ากระแสสลับตัวหลักด้วยสายไฟเหล่านี้ตามลำดับ โปรดทำด้วยความระมัดระวังในระหว่างต่อสายไฟ ตอนนี้เราติดตั้งมิเตอร์เสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนที่ 2 คือการติดตั้งหม้อแปลงกระแสไฟฟ้า ก่อนเริ่มการติดตั้ง เราจะต้องกำหนดตำแหน่งสำหรับการสุ่มวัดค่ากระแสไฟฟ้า คุณจะเห็นได้จากสัญลักษณ์ โดยหมายเลขพอร์ตที่มีเครื่องหมายดอกจันจะเป็นสายสีขาวของหม้อแปลงกระแสไฟฟ้า และหมายเลขพอร์ตที่ไม่มีเครื่องหมายดอกจันจะเป็นสายสีน้ำเงินของหม้อแปลงกระแสไฟฟ้า ดังนั้นพอร์ต 13 ควรต่อเข้ากับสายสีขาวในเฟส A และพอร์ต 14 ควรต่อเข้ากับสายสีน้ำเงินในเฟส A ในส่วนของสายที่เหลืออยู่ให้ต่อในลักษณะเดียวกัน ต่อสายไฟไปตามทางเพื่อต่อเข้ากับขดลวดทุติยภูมิของหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าไปยังมิเตอร์ ถัดไปต่อหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าเข้ากับสายไฟที่สอดคล้องกัน เพื่อเสร็จสิ้นการสุ่มวัดค่ากระแสไฟฟ้า ก่อนอื่นเราต้องจับคู่เฟสของขดลวดทุติยภูมิกับกล่องกระจายไฟเสียก่อน จากนั้นตรวจสอบว่าทิศทางของลูกศรนั้นเป็นไปทิศทางเดียวกับการไหลของกระแสไฟฟ้าหรือไม่ โปรดตรวจสอบตำแหน่งการติดตั้งหม้อแปลงกระแสไฟฟ้า เพื่อให้แน่ใจว่าการเชื่อมต่อนั้นเป็นไปอย่างถูกต้อง ตอนนี้มิเตอร์และหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าได้เชื่อมต่อกับกล่องกระจายไฟเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายแล้วเราต้องต่อ DTU เข้ากับมิเตอร์ โดยใช้สายเคเบิลสื่อสาร สายสีน้ำเงินต่อกับขั้วปลาย B และพอร์ต 25 และสายสีแดงเชื่อมต่อกับขั้วปลายสาย A และพอร์ต 24 การเชื่อมต่อสายเคเบิลกับมิเตอร์สามารถทำได้โดยตรง ในขณะที่การเชื่อมต่อสายเคเบิลกับ DTU Pro ต้องต่อกับขั้วต่อปลายสาย ขณะนี้ขั้นตอนการติดตั้งทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก่อนที่เราจะตั้งค่า DTU Pro โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า DTU Pro เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ ตอนนี้เรามาตั้งค่า DTU Pro กันเถอะ เข้าสู่ระบบบัญชีของคุณบนแพลตฟอร์มเฝ้าติดตาม S-Miles Cloud ก่อนอื่นคุณควรสร้างโรงไฟฟ้าของคุณและกรอกข้อมูลพื้นฐานต่างๆ คลิก ถัดไปและคลิกสร้างเจ้าของ กรอกข้อมูลเจ้าของบัญชีและคลิกยืนยัน ต่อมาให้เพิ่มอุปกรณ์ของคุณ คุณควรกรอกหมายเลข serial ของ DTU Pro และ Microinverter โดยสามารถดูหมายเลขดังกล่าวได้จากหลังเครื่อง อย่าลืมบันทึกข้อมูลของคุณ จากนั้นคลิก ถัดไป และเลือกผังตามที่ต้องการ จากนั้นกรอกข้อมูล Array PV และคลิก ยืนยัน อัปโหลดแผนที่การติดตั้งและคลิก ถัดไป ตอนนี้เราจะเริ่มการตั้งค่าการจัดการส่งออกกำลังไฟฟ้า กดปุ่มเลื่อนตรง เปิดใช้งานการส่งออกกำลังไฟฟ้า และคุณสามารถเลือกประเภทกริดได้ ในกรณีนี้เป็นระบบ 3 เฟส 230 ต่อ 400 และโปรดเลือกประเภทกริดของคุณเอง จากนั้นเลือกตำแหน่งการติดตั้งของมิเตอร์และพิมพ์หมายเลขของมิเตอร์ลงไป เราสามารถรู้ค่าพิกัดกระแสไฟของหม้อแปลงกระแสไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ ตามหมายเลขของมิเตอร์ ถัดไปทำเครื่องหมายที่ฟังก์ชัน Export Power Limit เพื่อเปิดการใช้งานการควบคุมการส่งออกกำลังไฟฟ้า จากนั้นป้อนค่าขีดจำกัด ในขั้นตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องกำหนดค่าขีดจำกัดของแต่ละเฟส เนื่องจากโหมดจำกัดกำลังไฟฟ้าที่เราได้เลือกไว้ก่อนหน้านี้คือทั้งหมด คลิก ถัดไป หลังจากนั้นคุณจะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่าข้อบังคับโรงไฟฟ้า สุดท้ายแล้วให้กดเสร็จสิ้นและเปิดใช้งานโรงไฟฟ้า และเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ก็ถือว่าการติดตั้งทั้งหมดเสร็จสิ้น เมื่อระบบ PV ของคุณเริ่มทำงานแล้ว คุณสามารถดูข้อมูลโดยรวมจากแดชบอร์ดของโรงไฟฟ้าได้ และคุณยังสามารถสร้างรายงานสำหรับวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมและปรับเปลี่ยนการตั้งค่าของคุณได้อีกด้วย นี่เป็นทั้งหมดของวิดีโอในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม